สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันสูตร แป้งทอดลูกชิ้นหน้าโรงเรียนกันค่ะ แป้งกรอบๆนะคะ สีส้มๆทานคู่กับน้ำจิ้มสุดแซ่บๆนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าเข้ากันมากๆ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ แล้วก็กรอบนานส่วนผสมน้อย แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวลูกชิ้นของเราก่อนนะคะ ให้เรานำลูกชิ้นมาเสียบไม้ค่ะ แล้วก็ผึ่งไว้ก่อนนะ แล้วก็จะใช้ปูอัดนะคะ ตัวปูอัดเขาจะมีความชื้นค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาเสียบไม้แล้วก็มาซับน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ ทั้งลูกชิ้นแล้วก็ทั้งตัวปูอัดเลย เสร็จแล้วเราก็จะผึ่งไว้แบบนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเราจะนำเขาไปทอดเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไล่ความชื้นออกให้ได้มากที่สุดก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวแป้งเขาจะไม่กรอบแล้วก็จะไม่ค่อยติดนะคะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาผสมแป้งนะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้า 80 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 80 กรัม ผงปรุงรสนะคะ เป็นปรุงรสไก่ปรุงรสหมูก็ได้ครึ่งช้อนชา พริกไทยครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผสมส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่น้ำปูนใสลงไปนะคะ 50 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ แนะนำให้ทยอยใส่ลงไปนะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดก็คือ 175 ml ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่มีถ้วยตวงไม่มีมาตราตวงใดๆนะคะ ก็ให้ใช้แป้ง1ต่อ1นั่นก็คือแป้งข้าวเจ้า1ส่วนแป้งสาลี1ส่วนนะคะ ให้เท่าๆกันเลยนะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ไม่ให้มีเม็ดแป้งติดอยู่เลย เนื้อแป้งที่ได้ลักษณะนมข้นหวานค่ะทุกคน ไม่ให้ใสจนเกินไปนะคะ หรือว่าไม่ให้หนืดจนเกินไป เสร็จแล้วก็ใส่สีค่ะ ทยอยใส่ลงไปตามที่เราชอบได้เลย เป็นสีแดงส้มนะคะ แนะนำให้ทยอยใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆคนค่ะ จนกว่าเราจะได้สีที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ พอได้สีที่เราต้องการแล้ว จากนั้นก็ให้เรานะคะนำแป้งข้าวเจ้าค่ะมาใส่ลงในจานแบบนี้ แล้วเราก็จะนำตัวลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวไส้กรอกหรืออะไรที่เรามีนะคะ วันนี้เราใช้ตัวลูกชิ้นกับตัวปูอัดใช่ไหมคะ ก็จะนำมาชุบแป้งแบบนี้ค่ะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ย้ำอีกทีเสร็จแล้วก็เคาะออกค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวแป้งเขาเกาะดีนะคะ นี่ค่ะ ก็ชุบลงไปทั้งสองอย่างเลยนะ ชุบลงไปแล้วก็เคาะแป้งออกสักเล็กน้อยค่ะ ไม่ให้ติดหนาจนเกินไปค่ะ แล้วก็นำไปจุ่มในแป้งที่เราผสมไว้ทันทีค่ะ นี่ ถ้าใครทำเยอะๆนะคะ ก็ใส่ตัวภาชนะทรงสูงนะคะ แล้วก็จุ่มตัวลูกชิ้นลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้ทำเยอะเนาะ ก็จะใช้ช้อนตักราดเอาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ชุบจนทั่วดีแล้วนะคะ ก็นำลงทอดในน้ำมันร้อนๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวแป้งอันนี้นะคะเขาจะไม่ได้หนามากนะ ไม่ได้เกาะจนหนามากซะทีเดียว ถ้าใครอยากได้แป้งกรอบๆนะคะ ขอบๆก็นี่ค่ะ โรยแป้งลงไปที่ตัวลูกชิ้นได้เลยค่ะ แป้งเขาก็จะไปเกาะที่ตัวลูกชิ้นนะคะ จะทำให้มีความกรอบขึ้นมาอีกนะคะ เราก็จะทอดเขาไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะค่อยๆแยกเขาออกแบบนี้ถ้าเขาติดกันนะ กลับไปกลับมานะคะ ถ้าตรงไหนรู้สึกว่ามันบางไปก็โรยแป้งลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแป้งหนามากก็ไม่จำเป็นต้องโรยแป้งลงไปนะ ก็เอาแค่ที่เขาติดในตัวลูกชิ้นก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะทอดตัวลูกชิ้นของเรานะคะ จนมีความกรอบเลย พอแป้งกรอบแล้วก็เปลี่ยนสีได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เราเร่งไฟเป็นไฟแรงเลยนะคะ ก่อนที่จะตักเขาขึ้นนะประมาณ 1-2 วิเนาะ เพื่อไล่น้ำมันออกนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวแป้งมีความกรอบมากขึ้นด้วย เสร็จแล้วก็พักตักไว้สะเด็ดน้ำมันดีค่ะ จะทอดกระทะต่อไปแนะนำให้ตักตัวกากออกก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้เนาะ แล้วเราก็นำตัวกระทะต่อไปลงทอดได้เลยค่ะ แบบนี้เนาะ ก็จะทอดกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะคะ จนกว่าตัว แป้งเขาจะเปลี่ยนสีนะ ถ้าเขาติดกันก็นี่ค่ะ ค่อยๆแยกออก ตัวปูอัดเขาจะสุกไวนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราคอยดูนะ ถ้าอยากได้แป้งหนาๆก็เหมือนเดิมค่ะ โรยแป้งลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทอดนะคะ จนแป้งของเรากรอบและสุกดีเหมือนเดิมค่ะ พอเขาสุกดีแล้วนะคะ ก็เร่งไฟนะคะ เป็นไฟแรงประมาณ 1-2 วิ จากนั้นก็ตักพักไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้แป้งของเรากรอบมากขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีความกรอบนะคะ แล้วก็มีสีสันน่าทานแบบนี้เลย ทานคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงนะคะว่าเขากรอบหรือเปล่านี่ กรอบค่ะทุกคน สูตรนี้กรอบนานนะคะ เราตั้งพักไว้ประมาณ 1-1 ชั่วโมงครึ่งก็ยังกรอบอยู่นะ เรียบร้อยค่ะสำหรับสูตรทอดลูกชิ้นนะคะ หรือแป้งทอดกรอบลูกชิ้นนั่นเอง ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ ทุกคนเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแบบนี้อร่อยเข้ากันมากๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะนำสูตรอะไรดีๆมาฝากกันอีก วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ